บอสไปไหนอะ ป้าก็ไม่อยู่ไม่เคยโทรหากับหาลูกหรอก บอส ต้นน้ำสวัสดีครับ ฮัลโหลครับบอส
อยู่ทีซีครับอยู่ทีซี
โอเคเจขอไปเสือกด้วยได้ไหมครับ
ได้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 
ได้ได้ได้ อืมรีบเลยว้า แม่งเอ้ยไม่มีรถใช้สักคัน ไอ้นี่สามีครับบอกบอสอะ จ้างแต่ละคน เขาไปจ้างนักร้องชื่อดังมาทางนั้นเลยอะ แต่ไม่รู้ว่าจะจ้างได้หรือเปล่านะไม่ให้คำตอบต้องถามเขาเอง เขาอยู่ในวงการนั้น ทีซีมันอยู่ที่ไหนวะทุกคน บอกบอสก่อน ขอจีดมุ้ย บอสขอจีได้มุ้ย
อะไรนะ
ขอจีได้มุ้ย
กดค้างไว้หน่อยกดค้างไว้ก่อน
ขอจี พี เอส หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ครับ แต่ตัวใหม่จะรอ พี พี ไปครับ มากันร้องนี่แหละไป เฮ้ย อะไรกันน่ะ นั่นคือรถตำรวจเหรอเขาตีกันอยู่เหรอ ไปมาละกะลองมากะลองมากะลอง ขอไลน์ให้ไม่ได้ค่ะแล้วไว้ใช้ทำงาน ถ้าให้ทุกคนป่านนี้แบบว่าไม่ต้องนอนกันพอดีวันๆมีแต่เสียงไลน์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  ขับรถชิดขวานะคะ จี ที เอ ปกติ จี ที เอ นี่คือเขาจะใช้กฎการขับรถของเมืองนอกนะครับต้องขับรถชิดขวา only ครับ เจ็บคอหายไวๆนะคะระวังโควิดกันด้วยนะพี่ปังไม่ได้มาครับวันนี้พี่ปังไม่ว่างพี่ปังไม่อยู่ด้วย แล้วเสียงรถเจคนน่ารำคาญเลยอะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง จริงๆแล้วมันไม่น่ารำคาญหรอกมันน่ารักนะสำหรับเจเจคิดว่ารถเจมันเป็นเสียงที่มันน่ารักมากๆอยู่แล้วแต่คนอื่นอาจจะมองว่ารถเจเสียงน่ารำคาญอะ เพราะลองคิดดูดิถ้าสมมุติว่าเราเอาแต่รถเป็นรถคันอื่นที่มันวิ่งไวๆแล้วเราว้าย เกือบไปแล้วไหมล่ะ แล้วเราแบบขับรถหนีตำรวจอยู่อย่างเงี้ยตำรวจเขาก็ได้ยินเสียงปะ อุ้ย
เอาเอาเอากล่องซ่อมไหมครับ
ไม่เป็นไรครับขอโทษครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เด็กหน่อยก็ได้หนูเลี้ยงข้อที่สี่ โหอุ้ยเขามีเรื่องกันเขามีเรื่องกัน เป็นผู้เสือกที่ดีครับเราต้องไม่พูดอะไรเยอะ อ๋ออันนี้มันเบิกรถนี่หว่าอย่ามายุ่ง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  อ๋อมันเก็บรถตรงนู้น บีบแต่หน่อยไม่ได้เลย สปาร์ลี่รับคนเข้าแก๊งอ่ะ
อะไรนะพี่
เว้ยต้องใส่หน้ากากด้วย
มานี่มานี่ ทำไมต้องใส่อ่ะ
ปลอมตัวไงเรามาเสือกไง
บอสดูหน้ากากเจไหม
อืม เนียนอยู่เนียนเนียนไม่มีใครจำได้
เนียนไหม
เนียนเนียน
แล้วเสียงได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ถ้ามีคนมาถามบอกว่ารู้ได้ไงว่าเป็นเจ ไม่ใส่หน้ากากอยู่นะ
สองหกสี่พี่
P R O N E ถ้า P R O N E หมวกกระซิบด้วยเปิดกระซิบด้วยเปิดกระซิบด้วยกระซิบด้วยกระซิบด้วยกระซิบเดี๋ยวเขารอว่าเรามาเสือก
บอสแปดสองจุดเก้า เอ็ม ว่ะ
อะไร
ได้ครับได้ได้
ที่แปดแต่งเต็มอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เอา
ถูกอยู่
เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
เรียบร้อยนะ
ราคาดีดเลย
มีโอกาสอยู่นะตอนนี้มันก็โกงกว่าแท็กอยู่แล้ว
เรียกเรียกครับพี่
ไม่ตอนนี้แท็ก remap แล้วเดี๋ยวจะเพิ่ม buff ให้แล้ว
ขออนุญาตเสือกได้ไหมครับ
เออเฮียเตรียมเลย ไม่มีใครปล่อยแท็กเลยดูเห็นว่า
อืมอืมดีนะเราเราดึงมาได้สองคันแล้วอะถือว่าโอเคอยู่
ใช่ใช่
ดึงอะไรเหรอ
ดึงขนไอ้นี่
ขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยครับ
เอ้า
โอ้ยเสียงดังจัดเลยอ่ะ
เอ้า
หูจะแตก
ขอบคุณมากครับที่เที่ยวผมครับ
เอ้า
ครับ ส่วนเรื่อง protect เดี๋ยวผมประกาศให้ทีหลังนะ
จบไวจังอะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
อ้าว เรียบร้อย
รู้เอ่อในเรื่องจากที่
อ้าว
ที ซี นับผิดอะค่ะ เลมอยากขอข้อเสนอในการ
ครับ
protect แก๊งเลมด้วยค่ะ
เฮ้ย
อื
เพราะว่า
มอันนี้
เป็นความผิดพลาดของทาง ที ซี แต่ควรจะไปประชุมกันก่อนก็ได้ค่ะว่าให้หรือไม่ให้
อ่ะครับ โอเคครับ
ขอเรียกไว้ก่อน เพราะว่า
ได้ครับ
มันคือข้อผิดพลาดของที
คือ
ซี ที่นับผิดเอง
ตึงชาติ
โอ้ยกูตึงคนเนี้ย
ตึงจัดพี่เลม
โอเคได้ครับอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผม
ตึง จัด
ตึงจริง
ขอปรึกษาก่อน
ตึงจริง
พี่เลม
นี่ตะโกนอยู่นะไม่ได้กระซิบนี่ตะโกนอยู่นะไม่ได้กระซิบ
ดีมาก แบบว่าเก่งมากกล้ามาก
โอ้ก็เฮียแล้ว
ครับผม
กล้าที่จะเล่นแบบโดยที่ไม่มีบ้าน
จบแล้วเจ็บเพิ่งมา
ครับพี่ครับ
ครับ
ขอบคุณ
จบไวจัด
พักผ่อนมาก
ครับผมครับผม
ครับ
โอ้โต
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย
แชท
เฮ้ย
ไม่ใช่มาดี
เฮ้ย
สวัสดีครับมามาเล็มเล็ม
เฮ้ย
สวัสดีครับมามา
อย่าบอกใครนะเขาอยู่ตรงเนี้ย
มินิทวอตฟรีนะบอสนะ
มามา
สบายอยู่
มามือ
ดูไปเรื่อยเอาไง
โอ้โห
โอ้โห
ชอบดิมันจะจีใช่ไหมล่ะชอบดิ
เอาหนวดถูครับ มาม่าอย่าว่าหนวดป๊าป๊าแบบนั้นเดี๋ยวครับ อะไรนะน้อง อันนี้
เอ้า
ไม่รับผมเป็นลูกอ่ะ
เขาก็ผ่านไป
อ๋อเขามาแค่นี้เหรอ
กูก็ไม่รู้
เรียกว่ามาทักทายไง
นึกว่ามีอะไรเนี่ย
จบ story แล้วค่ะ story จบแล้วเผื่อใครไม่รู้ story จบแล้วครับ ชนะไปแล้วสิบสอง
มันน่าจะอีกสักพักเลยครับ ผมไม่ชัวร์ว่าพี่โนจะมาตอนไหนเลย
บอสจะ twerk ไงใส่กางเกงช้าง
ได้ครับ โอเคครับ ครับ ครับผม
เขาจบแล้ว
คิดว่าจะมีคู่ไหนไหมบอสที่มา
ไม่มีแล้วไปถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาไปเตรียมของไป
ต่อไปบอสบอส
แอร์ดรอป
ของเราคู่ต่อไปจะใครดีอะพฤษภาใครอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตอนนี้เราฟาร์มเดี๋ยวตั้งใจฟาร์มก่อนเนี่ย
คิด
จะไม่พักเลยไง
คิดว่า คิดว่าพฤษภาใครอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เองจะไม่พักเลยไง
เสียตามสินสงครามใช่ไหม
ไหวเจไหว
กำหนดจ่ายยังไง
อ๋อพักก่อนไม่มีของเล่นแล้ว
อยากตีปืนกับไม้ให้ติดก่อนนะถึงจะได้สนุก
ไปไป
อยากตีหัวลุงเจมส์ได้ปะ
ไม่ได้ ไอ้เจียวอยู่ป่ะไปไปทำของแล้วไปเตรียมอดับไปไปดีไปดีลุกดิลุกลุกลุก
อยู่ที่ บอส